เทรดหุ้นกันเนาะเพื่อนๆเคยนึก บ้างไหมครับว่า มูลค่าหุ้นน่ะในกระดานนะครับมันมาได้ยังไงมันคำนวณได้ยังไงเมื่อก่อนน่ะตอนสมัยแรกๆเลยนะครับผมเทรดหุ้นเนี่ย คือผมก็ไม่ได้เริ่มจาก คนที่อยู่ในสาขาไฟแนนซ์ใช่ไหมครับ ผมก็ ไม่รู้จริงๆว่าจริงๆแล้วมูลค่าหุ้นนะครับ มันมายังไงก็เลยไปเอาสิ่งที่ง่ายก่อนคือ ในหนังสือในท้องตลาดตอนนั้นเนี่ย การวิเคราะห์เชิงเทคนิคเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยไปดูทางเทคนิคค่อนข้างเยอะนะครับมันเข้าถึงง่ายกว่านะครับ เลยตอนหลังเนี่ยมาอยู่สาขาไฟแนนซ์แล้วก็ได้สอบCISAนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เลยมาดู พอจะ จับใจความได้ว่าผู้จัดการกองทุนหรือว่านักวิเคราะห์เนี่ยเขาคิดยังไงนะครับ มันจะมีอยู่อันนึงที่เขาเรียกว่าประเมินมูลค่านะครับคือ valuation เราอยากจะรู้การประเมินมูลค่าของเขาหรือของกิจการเนี่ย มันมาจากปัจจัยพื้นฐาน อะไรนะครับ เพราะตอนนี้มันจะแบ่งออกเป็นสองฝั่งที่มาผนวกรวมกันแล้วก็คือมี fundamental ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็มี technical ฝั่งหนึ่งใช่ไหมครับผมคิดว่า2อย่างนี้มันมา mix รวมกันนะยังไงก็ต้องใช้ปัจจัยพื้นฐานแล้วค่อยหาปัจจัยทางด้านเทคนิคเนี่ยนะครับเข้ามาทำการจับจังหวะ หรือ timing เข้าไปนะครับเรามาดูปัจจัยพื้นฐานกันก่อนนะครับปัจจัยพื้นฐานเนี่ยผมมีสูตรให้เพื่อนๆ คิดง่ายๆอันนึงนะครับสมมุติว่าเราอะครับจะซื้อหุ้นตัวหนึ่งแต่เราไม่ได้ซื้อเป็นหุ้นสามัญหรือว่าเป็นหุ้นกู้นะผมจะคิดว่าเป็น หุ้นบุริมสิทธิ์ละกันนะครับหุ้นบุริมสิทธิ์ตัวนี้จ่ายดอกเบี้ยต่อเนื่องยาวนานตลอดไปนะครับ เขาจ่ายเป็นเงินปันผลเนาะแต่ว่ารูปแบบของเขาเหมือนเป็นดอกเบี้ยจ่ายเป็นเงินปันผลเนี่ยยาวนานตลอดไปและคงที่ด้วยนะครับ ไอ้ตัวนี้เนี่ยเราจะคำนวณได้ไงว่าเราควรจะซื้อมันในราคาเท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เนี่ยสำคัญนะครับ คือถ้าเป็นเทคนิคเนี่ยจะทำยากละนะครับส่วนถ้าเป็น fundamental เนี่ยเราก็จะดูนะครับเอาแบบเป็นปัจจัยเดียวก่อนนะครับยังไม่ได้เป็นพหุปัจจัยเนี่ยผมก็จะมีสูตรมา แบ่งปันเพื่อนง่ายๆอย่างนี้ก็คือ valuation นะครับ ผมคิดว่าเป็นตัว V แล้วกันครับ valuation นะครับ มัน เท่ากับอะไรก็คือเท่ากับ D ตัวนี้ผมคิดว่าเป็นเงินปันผลหุ้นบุริมสิทธิ์แล้วกันนะครับแล้วก็สูตร K นะครับ K นี่คืออัตราผลตอบแทนนะครับ เราอยากจะรู้ว่า value ในตลาดตอนนี้ มันเป็นกี่บาท เราก็ควรจะหามาจากว่าอัตราผลตอบแทนที่เราต้องการ ไอ้ตรงเนี้ยสำคัญนะ มันมาจากไหนแต่ละคนเนี่ยตัว K เนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับไอ้ตัว K เนี่ยมันออกมาในรูปแบบประมาณว่า บางคนเนี่ย เขาต้นทุนต่ำนะครับเขาไปกู้ยืมได้ต่ำ K เขาก็เลยน้อยคืออัตราผลตอบแทนที่เขาต้องการอัตราผลตอบแทนของเขาเนี่ย มันก็เลยทำให้ตัว K เนี่ย ความต้องการของเขามันสูงคืออธิบายง่ายๆอย่างนี้ว่า คือ K เนี่ย มันจะมีอยู่อันนึงถ้าเราคำนวณตามสูตรเบต้าเนี่ย CAPM นะครับ K มันเท่ากับ RF บวก RM ลบ RF คูณด้วยค่าเบต้าเพราะฉะนั้นเนี่ย RF ก็คือ อัตราผลตอบแทนโดยปราศจากความเสี่ยงใช่ไหมครับก็คือ risk free asset RM ก็คืออัตราผลตอบแทนในตลาด นะครับลบด้วย risk free asset คูณด้วยค่าเบต้าของตลาดตอนนั้นใช่ไหมครับมันก็จะได้มาเป็นตัว K หรือว่า อาจจะใช้เรื่องของ bond yield แล้วก็บวกค่าพรีเมียมก็ได้ก็คือK ของ bond yield นะครับ บวกด้วย พรีเมียม นะครับบวกด้วยค่าพรีเมียมก็คืออัตราผลตอบแทน ของหุ้นกู้ของ กิจการนี้นี่แหละนะครับบวกด้วยค่าพรีเมียมณตอนนั้นนะเราจะบวกค่าชดเชยความเสี่ยงเราไปเท่าไหร่นี่คือตัว K เพราะฉะนั้นเนี่ยตัว K แต่ละคนมันจึงไม่เท่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่า บางในประเทศที่ risk free เขาต่ำ นะครับเราจะเขียนว่า RF เนี่ยสมมุติว่า RF เนี่ยเขาต่ำนะครับ RF เนี่ยเขาต่ำใช่ไหมครับ ถ้า RF เขาต่ำ K เขาก็จะต่ำไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวหารมันต่ำ ตัว value ของเขาที่คำนวณได้มันจึงสูง ดังนั้นการจะคำนวณ value ตัวนี้ นะครับว่าเราจะซื้อราคาสูงหรือราคาต่ำ มันขึ้นอยู่กับ ผลตอบแทน นะครับที่เราต้องการก็คือตัว K นะครับซึ่งเป็นตัวหารส่วนตัว D ก็คือ เงินปันผลเนาะอันนี้เขาจ่ายคงที่อยู่แล้วนะครับอย่างเช่นว่าเขาจ่ายเงินมา หุ้นละ20อัตราผลตอบแทนที่เราต้องการอยู่ที่ 5% เราก็หาร 0.05 นะครับมันก็จะ valuation ตัวนี้ก็คือจะเป็น400สมมติว่า เนี้ยมัน20หาร 0.05 เป็น 0.05 นะครับ ถ้าเราคิดว่าอย่างนี้ นี่ มันก็จะกลายเป็นราคา value ที่เป็นปัจจัยพื้นฐานของมันนะครับมันก็จะอยู่ที่400นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยเราสามารถหาคำนวณเป็นกรอบกว้างๆนะครับได้ว่า โอเค value ของมันน่ะมันอยู่ที่เท่าไหร่ และสมมุติว่าถ้าเราคิดต่อไปว่าถ้าสมมุติว่าเขาเทรดกันอยู่ที่ ไอ้ตัวนี้เขาขายกันอยู่ที่ 380 ควรซื้อไหมนะครับ ถ้าเขาเทรดกันอยู่ที่ 380 ปัจจัยพื้นฐานเราคำนวณที่ 400 อันนี้เราคำนวณแบบไม่พหุปัจจัยนะครับ เราก็ราคามัน under value นะครับ ก็คือราคามันใต้ ราคาปัจจัยพื้นฐานเราก็ควรจะซื้อนะครับ หลักการของมันคือเราจะซื้อไม่เก็งกำไรขึ้นไปนะครับ ก็คือสมมุติเราหาได้ 380 เราก็จะซื้อ แล้วพอราคามันวิ่งเข้าไปบรรจบที่ 400 คืออย่างนี้ปัจจัยพื้นฐานมันจะออกลูกมาประมาณนี้ มันบอกว่า ปัจจัยอะไรก็ตามเนี่ยมันจะแกว่งเข้าหา ราคา ปกติของมันก็คือ 400 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นสมมุติว่าตอนนี้มัน 380 ในอนาคตมันก็จะแกว่งตัวเข้าหาในราคา 400 นะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่ามัน 420 มันจะลดลงมาให้เหลือ 400 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย การเก็งกำไรของเราคือเราซื้อถูก 380 นะครับ แล้วเราไปขายตรง 400 นี่คือได้กำไรส่วนต่าง 20 นะครับ แล้วต่อไปมันจะไปพัวพันเรื่องการทำ arbitrage นะครับ เขาเรียกว่าการบรรจบกันของราคานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราคำนวณได้ 400 อันนี้พูดถึงว่ามีปัจจัยเดียวนะครับ ไม่รวมถึงพหุปัจจัยนะครับ เราก็จะถ้า 380 เราก็จะซื้อ ถ้าเกิน 400 เราก็จะไม่ซื้อ เราก็จะรอราคามันร่วงต่ำมาแล้วเราก็จะซื้อนะครับ อันนี้พูดถึงว่าถ้าเราจะซื้อ ในราคา under value แบบเหมือนกับพวก value investor นะครับ ตามมันก็จะออกมาท่าประมาณนี้ครับ